คุณเคยสงสัยไหมว่า ชีวิตของผู้นำเปลี่ยนแปลงโลกด้วยการตัดสินใจเพียงครั้งเดียว แต่ชีวิตนั้นกลับแขวนอยู่บนเส้นด้ายเพราะคมมีดของนักฆ่า ในปี สี่สิบสี่ ก่อนคริสตกาล จูเลียสซีซ่าร์ผู้ยิ่งใหญ่ ผู้นำแห่งโรมันกำลังจะพบจุดจบอันน่าตกตะลึง วันที่ สิบห้า มีนาคม หรือที่รู้จักกันในชื่อ Ides of March ซีซ่าถูกเตือนถึงอันตรายที่กำลังคืบคลาน แต่เขาเลือกที่จะเพิกเฉยด้วยความเชื่อมั่นในอำนาจและความนิยมของตนเอง น่าแปลกที่ซีซ่าเป็นโรมันคนแรกที่ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นเผด็จการตลอดชีพ ซึ่งเป็นการกระทำที่สร้างความไม่พอใจให้กับสมาชิกวุฒิสภาจำนวนมาก ที่สำคัญคือการถูกแทงไม่ได้เกิดขึ้นในสนามรบที่เขาคุ้นเคย แต่เกิดขึ้นในที่ประชุมวุฒิสภาเบื้องหลังบัลลังก์ของเขาเอง จุดจบของซีซ่าไม่ใช่แค่การตายของคนคนหนึ่ง แต่เป็นการสิ้นสุดยุคสมัย และเป็นการเปิดฉากความวุ่นวายทางการเมืองครั้งใหญ่ที่สั่นคลอนจักรวรรดิโรมัน ติดตามเรื่องราวประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจเช่นนี้ได้อีกในครั้งต่อไป